เมื่อไหร่แต่งงาน
แต่งไปแล้วนะ
ดีใจไหม
เกลียดอ่ะเกลียดรายการเนี้ยรายการอะไรวะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับโปรโมทร้านเลยเอ้ยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
คืออะไร
สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่กับเราสองคน ซาร่าและ คุณอะไรอ่ะไม่แนะนำตัวเลยคุณไม่มีส่วนร่วมเลยอ่ะรายการคุณปะเนี่ยคุณต้องขึ้นก่อนดินี่รายการใครมาพบกับเราสองคน
หยกรดา
และซาร่า
น้ำประปา
น้ำประปา มีนามสกุลให้ด้วย มาอยู่กับเราสองคนในชั่วโมงนี้ มอบความบันเทิงให้กับคุณเต็มชั่วโมง อยู่กันที่ The Green Hub ดีใจมากขอบคุณมากที่อุตส่าห์แวะเวียนมาก่อนจะกลับบ้านคุณโชคดีมากเลยนะที่มาช่วงนี้เพราะร้านใกล้ปิดแล้ว
ทำไมอ่ะ หมายถึงว่าใกล้ปิดหมดเวลาปิด
อ่ะใกล้ปิดเลิกกิจการนะ แต่ต้องบอกว่าร้านไม่ได้มีแค่กลางคืน
มีกลางวันด้วย
ตอนกลางวันก็มีเผื่ออยากมาดื่มคาเฟ่อ่านหนังสือทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีคนมาทำกันกลางวันเยอะ
ขอชื่อร้านและคอนเซ็ปต์ร้านอีกที
ชื่อ The Green Hub ค่ะเป็นร้านคาเฟ่ก็คือปรับมาเรื่อยๆคือด้วยความที่เราก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวให้แขกใครไปมาให้เพื่อนมา hang out ลูกค้าจะมีไม่มีไม่เป็นไรเอาแค่แบบเพื่อนฝูงเรามาแล้วมีที่นั่งอยู่กินชิลได้จบเลย
ตอนแรกเป็น art ก่อนแล้วก็เริ่มมีแบบมี art มีน้ำ
ใช่ มี art แล้วก็มีน้ำผัก
ผลไม้ผัก น้ำผักสุขภาพ
อันนี้เราทำเป็น product แยกอยู่แล้วแล้วทีนี้พอทำ product แยกปุ๊บเอ้ยไม่มีที่ลง <laughs> ก็เลยโอเคเราก็เอาร้านนี้เป็นส่วนในการเก็บสต็อกของไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บน้ำผัก
อ่า อ่า แล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นร้านอาหาร
แล้วก็เริ่มมีอาหารเข้ามาหลัง
มีแอลกอฮอล์ยัง
ตอนนี้เริ่มมีแอลกอฮอล์แล้ว
มีแอลกอฮอล์แล้ว
เป็นบาร์ตอนเป็นค็อกเทลบาร์
เมื่อไหร่แต่งงาน
เมื่อไหร่แต่งงาน ยากอ่ะก็แบบก็คือถามว่าเมื่อไหร่แต่งงานตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนเรื่องแต่งงาน
แต่คือได้ยินซาร่าเนี่ยคือแบบประกาศว่าเขาขอแต่งงานมานานแล้วนะ
เขาขอแต่งงาน
ปวดล้อปวดล้อ
แต่งงานกันนะซาร่า ปกติเขาตอบว่าไงอ่ะ ด้วยความที่เราอยู่เชียงใหม่เวลาทำงานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเราทำงานแล้วก็พยายามจะยืดหยุ่นแต่งานของเขาก็ยืดหยุ่นไม่ได้มันก็เลยอาจจะเป็นจังหวะที่เขาขอแต่งงานแต่ถามว่าจังหวะที่จะแต่งงานไหมมันยังไม่มีจังหวะตรงนั้นอะไรเงี้ย
มีเวลาร่วมกัน คบกันมากี่ปีละ
คบกันมาตั้งแต่รู้จักกันเลยละกันก็ประมาณ13 ปี
โอ้โหเอารู้จักกันได้ยังไงก่อนรู้จักได้ยังไง
รู้จักกันในคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
AFA Time
อ่า
ใช่ตอนนั้นมีคอนเสิร์ต DJ กับ AF มาเจอกันก็คือเริ่มคุยกันตั้งแต่ตอนนั้น
นานนะ
นานนะ
13 ปีครอบครัวไม่ได้มีเวลาเจอกันเลยเหรอ
มาถามเองเลยชี้เหมือนอยากรู้เรื่อง
อันนี้เป็นกุมารทองเป็นผู้หญิงอยากมีลูกแบบแต่งแล้วต้องมีลูกอะไรอย่างนี้ไหม
คือ ตอนนี้เรามองว่าเราไม่ได้อยากมีเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะพร้อมในการที่จะดูแลเขาทีเนี้ยการที่เราจะแต่งงานปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่พร้อมที่จะทิ้งอย่างสมมติมีลูกอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่างานในวงการเราจะรับได้เหมือนเดิมหรือเปล่ามันอาจจะรับได้แหละแต่ด้วยศักยภาพหรือมาตรฐานในการทำงานมันอาจจะลดลงบางอย่างเราอาจจะรับไม่ได้แต่ตอนนี้เราจำเป็นต้องรับงานก่อนเพราะเราต้องใช้เงิน <laughs> ต้องใช้เงินดูแลเธอนี่รายการอะไรเนี่ยรายการดราม่าพาชีวิตปะเนี่ยไม่คือเราไม่ได้มองว่าการแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญ มันมีหลายเรื่องถ้าเกิดว่าเราแต่งเงียบๆได้แต่งไปแล้วนะ แต่เราไม่ชอบแต่งใหญ่แต่งยิ่งใหญ่แบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยซาร่านี่ร่างทรงอยู่เปล่าวะพี่เจนคือคุยมาเหมือนแบบเหมือนกำลังนั่งพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมามีความคล้ายกันหลายอย่างแล้วไม่กลัวหรอว่าไม่แต่งแล้วสุดท้ายเขาก็บายไปอย่างเงี้ยกลัวไหม
โอ้ถ้าเกิดกลัวเขาคงไปนานแล้วอะ
ย้อนไปนึกนะย้อนไปวันที่เขาขอแต่งงานพอเขาพูดออกมาเนี่ยความรู้สึกโมเมนต์นั้นมันเป็นไง
ย้อนนึกย้อน ตกใจ
ดีใจไหม
<laughs>
<laughs> คืออะไรนะคืออะไร
เกลียดอะเกลียดรายการเนี้ยรายการอะไรวะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับโปรโมทร้านเลยวันนั้นน่ะเหรอคะ
คืออะไร อืม
รู้สึกดีใจ
ก็ดีใจใช่ไหม
รู้สึกแบบว่าคือเอาตอนแรก จริงๆนะสัตว์จริงคือช็อก
เอาแน่นอน
แบบ
มันเรื่องเซอร์ไพรส์ไง
ช็อกแล้วในใจหนึ่งก็มีทั้งสองก็คือช็อกก็คือพความคิดมาเยอะมากหน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาปุ๊บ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 
ตอนนี้อยากให้คุณแม่อยู่ด้วยแต่คุณแม่ไม่อยู่ ต้องขออนุญาตแม่ก่อน แม่ <laughs> เอาเขาใส่เลยเหรอ จริงเหรอเขาทำยังไงไม่รู้มันตื่นเต้นไม่เคย
หน้าอนาคตลอยมาปุ๊บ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 ภาพบรรยากาศอนาคตปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
อันนี้คือแบบสิ่งที่เกิดขึ้นกับอีกอันนึงก็คือ เฮ้ย มันถึงเวลาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้น
อ่า โอ้
บางครั้งการแต่งงานก็อาจจะไม่ใช่คำตอบของชีวิตคู่ก็ได้
เงื่อนไขแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาความเงื่อนไขตัวเองตัดสินคนอื่นไม่ได้อยู่แล้ว
ใช
นะกิน่ดีกว่า
ให้ชิมเป็นน้ำผักก่อนนะคะนะตัวนี้เป็น
น้ำผัก
sunflower
นี่จิมแบบไม่เคยรู้รสชาติมาก่อนเลยอะ
น้ำผักเลยอันนี้ลองชิม1แก้วเท่ากับผัก2กิโล
มีอะไรต้องเตือนพี่ก่อนไหม
ไม่มีอะไรต้องเตือนครับแค่ทิชชู่มีพร้อมในห้องน้ำแล้ว
โอ้ไม่แย่นะ
เอ้ย
เอ้ยรสชาติดีนะ
สดชื่นอันนี้บอกเลยดื่มแล้ว
คือมีความเขียวแหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีความซ่าที่ใส่อะไรลงไป
มีซ่าด้วยเหรอสงสัยผักเน่าแน่ๆเลยเฮ้ยผักมันเน่าวะวะทำไมซ่า ไม่ได้ใส่
มีความเปรี้ยวด้วยอ่ะ
มีความเปรี้ยวมะนาว
เอามะนาว
ในนี้จะมีน้ำผักมีมะนาวแล้วก็มีน้ำสับปะรดกินดีกว่า
คือนั่งมองแล้วก็แบบหิวอ่ะ <laughs> คืออะไรคืออะไร
หอมนะหอมอ่ะแนะนำเลย อันนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นโบราณค่ะก็คือสูตรดั้งเดิมของครอบครัวเลยบอกเลยว่าทุกคนต้องสั่ง
มันมีอะไรแปลกกว่าปกติเหรอ คำใหญ่มากอะซาร่า
มันมีอาจใส่ถั่วเพิ่มเข้าไปแล้วก็หอมเจียวกระเทียมเจียว
อ๋อใช่มันมีหอมเจียวกระเทียมเจียวที่ทำให้มีกลิ่นอะไรแบบนี้เนาะมาต้องสั่งเนาะ
มาต้องสั่งอันนี้เป็นเมนูแนะนำ
ช่วงนี้เห็นโพสต์รูปไปดำน้ำบ่อยมากชอบเหรอ
จริงๆเป็นคนกลัวน้ำมาก
เอ้า
กลัวน้ำว่ายน้ำไม่เป็น ไม่เคยคิดที่จะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำแม้แต่กระทั่งจะไปว่ายน้ำในทะเลยังกลัวเลยเพื่อนชวนไปเกาะเต่าแล้วไปสมัครคอร์สดำน้ำให้กับเรากลัวตลอดทุกครั้งที่ไปเรียนคือกลัวแล้วฝนตกพายุมาแล้วก็กลัวแล้วก็แบบฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันแบบอยากกลับอยากกลับแล้วพอได้ดำน้ำครั้งแรกปุ๊บเรารู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะมันเหมือนกับยิ่งทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตครั้งเดียวเลย30 ปีที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบน้ำนะเราชอบกระโดดน้ำเราชอบว่ายน้ำเราชอบเล่นน้ำแต่ครั้งนี้พอมันไปปุ๊บมันไม่ใช่แบบไปตามหาดอ่ะมันลงไปกลางทะเลแล้วคือลงดิ่งลงไปลึก18 เมตรแค่ลงไปตัวมิดน้ำอ่ะลังเลว่าจะขึ้นไหมแต่มาขนาดนี้แล้วอ่ะสู้มันคือการสู้กับความคิดตัวเองพูดกับใครก็ไม่ได้สิ่งที่ทำให้เราลงไปลึกก็คือฝูงปลาฝูงปลามาจากไหนไม่รู้มาแบบเต็มแบบเป็นพันตัวแบบเฮ้ยลอยปล่อยเลยนะเฮ้ย เฮ้ย มันว้าวอ่ะมันเห็นความว้าวมันเห็นความแบบธรรมชาติที่เราไม่เคยเห็นกับตาเราอ่ะแต่ครั้งนี้เราเห็นแล้วแบบอยู่ดีๆเราโดนฝูงปลาแบบหลุบขึ้นไปเข้าไปข้างในเลยอ่ะ
ธรรมชาติช่วยซาร่าจริงๆเนาะ
ธรรมชาติช่วย
เอาอีกไหมไปอีกไหม
ไปนี่ติดทะเลมากตอนนี้มีโอกาสจะอยากไป
ยังไม่ได้ชิมเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ดูแปลก
อันนี้เป็น Orange Gano ค่ะก็คือ
ต้องคนก่อนไหม
ต้องคนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำส้มผสมกาแฟ
เป็นกาแฟหอม
ใช่กาแฟ หอมกาแฟแล้วก็กินกับน้ำส้ม
ๆเป็นกาแฟหอมๆแบบหอมสดชื่นหอมส้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สนใจคืออันนี้มากกว่า
สดชื่นสดชื่น น้ำผักใช่ไหม
สอนหน่อยได้ไหม
ได้
ทำแบบทำที่บ้านให้มันเป็นแบบเนี้ย
ได้มาเดี๋ยวเราไปทำกันเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะก็คือ sun flower mocktail
ไอที่กินไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
ใช่เลยนะคะทำมาจากนี่เลยค่ะเป็นน้ำผักต้นอ่อน sunflower ต้นอ่อนทานตะวัน1ช็อตเท่ากับผัก2กิโลซื้อได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ The Green Hub bkk
อ๋อคือทำเอง
ทำเองต้องมาซื้อที่ร้านด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้
อ๋อ
ระบบออนไลน์เริ่มรวน
<laughs>
ผักเริ่มเน่าส่งไม่ทันก็เลยว่าถ้าจะกินมากินที่นี่แหละนะ
เออ เออ
มาถึงว่ามาอุดหนุนที่นี่ด้วย
คือขวดเดียวเนี่ยเทลงไปในแก้วขนาดเนี้ยเมื่อสักครู่นี้
ใช่ แต่เราจะไม่ได้เทในแก้วแบบนี้มันดูแบบเอ้ยง่ายไปหรือเปล่า
มันดูหยาบมันดูหยาบ
เราจะทำให้คุณเป็น บาร์เทนเดอร์
อ๋อ ดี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 
สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือ เขย่าสิ่งนี้เทใส่ลงไป
อ่า
เพื่อสัมมา
เขย่าเยอะไปไหม
เทได้เลยฮะ
ใส่ไปขวดหนึ่ง
ใส่ไปขวดนมต่อไปใส่น้ำสับปะรด2ช็อต คุณเทใส่ได้เลย
อันนี้คือน้ำสับปะรด
น้ำสับปะรดค่ะน้ำสับปะรดเข้าไป2ช็อต ชึบไปเวิร์บไป
โอ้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 ว้าว
ได้ ไม่มีปัญหานี่คือธรรมดา basic ต้องมีหกกันบ้างโอเคบีบมะนาวเข้าไปครับลูกหนึ่งเลย ลูกหนึ่งก็ประมาณ4
ลูกหนึ่ง
กีบใช่ บีบเข้าไป ใส่อันนี้2ปั๊มไปเป็นน้ำเชื่อมนะคะ
หนึ่ง
1 2ปั๊ม ใช่
อ่ะ
จริงๆถ้าเกิดว่าอยากได้ความหวานธรรมชาติก็ใช้น้ำผึ้งอันนี้จะเป็นกลิ่นมะนาวนิดใส่แค่ครึ่งช็อตเล็ก ให้มันพอดับกลิ่นผักได้ ต่อไปบลูคอโซ
ไอที่ไว้ทำคามิกาเซ่
ใช่แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์นี่ก็จะช่วยทำให้สีน้ำน่ากินขึ้นเทได้หมดเลยครึ่งช็อตตึ๊บปั๊บบาร์เทนเดอร์หายเฟมเฟม
โอ้โห
ขอโทษขอโทษขอโทษลูกค้าขอโทษลูกค้า ครับเอ้ยขอบคุณมากนะบาร์เทนเดอร์
โอ้โห มาแบบหน้าตาตื่นด้วยอ่ะ
ช่วยใส่น้ำแข็งแล้วสอนวิธีการ shake ให้
ได้ครับผม
น้องหยกหน่อย
ก็คือ จับนี้ครับ
นี่
มือฝั่งนี้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จับอย่างนี้
อ๋อมีท่าของมันด้วย
ใช่มีท่า
ใช่
อ่า
แล้วก็เขย่า
แล้วเขย่าอย่างนี้ก็ได้ครับ
เขย่า
ขึ้นลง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 
ใช่ใช
อ่ย่างนี้นะครับ
มือนี้คืออย่างนี้
จับให้เขาหน่อยจับโชว์จับยังไง
มือนี้คืออย่างนี้
ใช่ครับถูกต้อง แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แรงๆเลยแรงๆนั่นแหละแบบนี้
ใช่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 
อื้อหือ
มีลีลาหน่อยขึ้นลงขึ้นลง
หลุดมือ
โยกโยกหน่อยโยกโยกเหมือนเต้นเหมือนเต้น
อันนี้กว่าจะได้กินเนาะ
เย็นมาก
จริงจริงจริง
มือจะเย็นมากเทเข้าไปได้เลย
อ๋อก็จะมีรูๆอยู่ในนี้นะ
ใช่แล้วดูสีน้ำนี
อ๋อทำไม่เราไม่เอาน้ำแข็งข้างในมันมาใช้อ่ะ
ก็ใช้ก็ได้แต่ว่ามันไม่เท่ อร่อยกว่าเดิมไหมคะเพราะมันสดๆเมื่อกี้อาจจะละลายน้ำแข็งอยู่
เข้มข้นกว่าเดิม เมื่อกี้มันน้ำแข็งละลายแต่ก็อร่อยนะ โอ้ยดีนะ
ดีสดชื่น
มันควรจะต้องมีอะไรไอ้ขวดเล็กๆช็อตเมื่อกี้มันควรจะต้องมีไว้บ้านแหละเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่
เก็บไว้ในช่องฟรีซอยู่ได้4 เดือน
โอ้โหงั้นซื้อไปตุนๆได้เลยโหลสองโหล
จริงซื้อไปตุนๆเดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาให้ไปเลยอัดสัก2
อืม
เดือน ช่วยกินหน่อยเน่าขายไม่ทันเฮ้ยจะหมดแล้วเฮ้ย
เออ เออมันก็อร่อยอยู่นะอืม
กินเพลินไม่รู้ตัวดื่มแบบนี้แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าอยากจะออกกำลังกายเดี๋ยวเราพาไปออกกำลังกายปิดท้ายรายการกันแบบสนุกสนานกันเลยทีเดียว
อืม
วันนี้นะคะเราจะลากันแบบสนุกสนาน จะให้หยกเป็น MC
ฮะ
ส่วนซาร่าเป็น DJ ไง
อ่า
แสงแดดมันแยงตาแต่สายตาเธอมันแยงใจ
แดดร้อนเอามือบังไม่อยากอยู่ลำพังเอามือมา ใจเย็น
ขออนุญาตปิดรายการไปด้วยความมันในวันนี้ บาย
อ่ะติดตามนะคะหยกรดาทางช่องบางพูนแคมปัสนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปหน้ากันจะไปไหนอีกเผื่อมีซาร่าอีก
เมื่อกี้ชอบถอด square root เหรอ
ใช่
เราชอบเรียนเคมีเพราะว่ารู้จักโซเดียมคลอไรด์ไหม
ทำไมอ่ะ รู้จัก
ไม่ต้องโซเดียมแล้วแต่คลอไรด์เลย